ค่ะ อันนี้ของ
อ่า
งวดที่แล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะเอามาจึงให้เบิ่งก่อนพี่น้อง
งวดที่แล้ว อืมคือเขาเบิ่งนั่น
ค่ะ ตัวระวังนี่ปู่ก็บอกอยู่ค่ะเจ็ดกับเก้ามันอาจจะเป็นตัวเดียวกันเจ็ดกับหกเอ้ยเจ็ดเก้าเจ็ดหกนะคะ
อืม นี่ตัวนี้
พี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขสามตัวปู่ก็เข้าอยู่พี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อห้าหกเจ็ด หกเจ็ดเก้าเนี่ยนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ปู่ก็ว่าเฮาเอาดึงคู่ออกไปพิษค่ะ
อ่า
พี่น้อง ค่ะ แต่ว่าเจ็ดเก้าหันปู่ก็ว่าระวังหัวระวังหางมันเด้อว่าซั่นค่ะ
อ่า เออแต่ว่าเรียกซุ่มนี่ก็แนมเอาเรียกซุ่มนี่ก็แนมเอาอืม
ค่ะเลขสามตัวเนี่ยเอาปู่ว่าเนาะค่ะ ค่ะเริ่มสิมาทายทำดูก็เริ่มสิจับจุดเลขปู่ได้แล้วค่ะ พี่น้องวันนี้เฮา ซอยกันแนมนะคะพี่น้องงวดนี้
อืมแนมเบิ่งเอา มาโตแต่จับ เอาไม่อีกละสามเก้าเก้าสาม
อ่า มาอีกแล้วมาปู
<laughs> คือมาดูเถอะ
อืม
โอ้ยเอาไปลอตเตอรี่ไปสักก่อน
ค่ะ
ซีมซีมดูก่อน
อืม
อืม มาตัวนี้แล้วตัวนี้มันกลับมา หนึ่งเจ็ดนี่ ฮะ เจ็ด
ปูก็คำนวณให้เบิ่งสดๆร้อนๆเลยเด้อนี่
อ่าสดสดเลย นะฮะ มันก็เรียกซุ่มเก่ามากเนาะ นี่ไหม
ครับผมปู
เรียกซุ่มมันดังมาก เก่าๆไหม อ่าแม่เรียกไงสามหนึ่งนี่บ่ต้องมามาดูเองบ่ทันออกสักที
ครับ ครับผม
อืมสามหนึ่ง เลข มา แปดหนึ่ง สองเก้า
เอาเงินให้เออคนแล้วก็ส่งที่อยู่ให้เพิ่น
อืม นี่ละ รุ่นนี้ละ อืม ลบกันก็ เอาสามตัวนี้ไปซะก่อน เออกับซุ่มนี่ เพราะวันบ่ทันลงสูตร ผู้ว่าสิมาหนึ่งนี่เลยบัด
บ่เป็นคู่แต่ว่าเอาสามตัวปู
ตัวนี้ไหม
โอ้โอ้ปูครับครับ
อืม มันก็อยู่ในนี่ละปลูกเอาออกมาจากนี่เท่าไหร่ นี่
ครับผม
นี่ก็เบิ่งตัวอย่างมันซุ่มเก่านี่ไว้
อ๋อ
ซุ่มมันเข่ามันหยังนะ
ครับผม
แนมแนมเบิ่ง
เนี่ยมึงนะปูเนาะ
อ่าสไตล์เก่ามัน
ต่อไปก็
เป็นสั้นละอืม
อืม
<coughs>
ปูก็จับคู่ให้อยู่ สิบเจ็ดแปดหนึ่ง สองเก้าปู
อืม
สองเก้า
หนึ่งกับสองวิ่ง
หนึ่งกับสองวิ่งอ๋อ
มาบ่ดีบัด
หนึ่งกับสองวิ่งอ่าเลขวิ่งเขียนเลขวิ่งเลยครับวิ่งบนล่างเลยผม
วิ่ง
น่ะ
สอง
อืมครับเนาะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า
ลองเบิ่งสักก่อน
ลองเบิ่งสักก่อนปูว่า
อืม เทียบเคียงกับหมู่ มันเข้าหมู่วะ กูวันบ่เหลือละสูตรของกู
วิ่งหนึ่งกับสองเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ลูกซี่ทุกท่านนะครับเนาะ
อืม
ชัดเจนเนาะเลขเลขสามตัวก็จับเอาครับ
อืม ตามเปิดซุ่มนี่ละมากรักได้ก็เอาแต่ว่าปูเน้นไว้หนึ่งกับสอง
โอ้
อืมกันมากกับสี่สองเก้าก็ได้
ครับผม
อ่า สี่สองเก้าสองแปดก็ได้สามเก้าก็มาอยู่นี่
อ๋อ ครับผม
อ่า
อ๋อ
นี่สั่น
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ปูก็ตัดเขาเทียมมันมาดูอยู่แต่ยังบ่เอาเขาหนึ่งสาม
โอ้
บุยมันบอกเทียมไหม
ครับผม มามาดูแต่ว่าออกนะปูเนาะ
อืมแม่นอยู่ หนึ่งเก้านี่ก็มาได้คือกัน หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งมันสิร้อยทั้งรูปแบบเนาะ
ครับผม <laughs> บ่แน่ละปู
เรียกร่างเนาะ
ร้อยหลังได้เด้อปูบ่แน่นอนเด้
อืม
อืม บ่แน่นอนจักเด้อ
เอาเอาไปเอฟซีเขาฟัง
ครับผมโอ้เลขสามตัวก็มีแปดหกเจ็ดเก้าเจ็ด
อืม อืม
เก้า ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
นะหนึ่งเก้าสาม
อืม
สองศูนย์ห้าสามหนึ่งเจ็ด สี่สองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ห้าสามหนึ่งหกสี่สามเจ็ดห้าห้าพี่น้อง
อ่าเบิ้ลมีห้าห้า
อ่าเลขบนมีห้าห้าครับแต่ว่ามันวิ่ง
อืม หนึ่งกับสอง
หนึ่ง กับสองครับวิ่งเลขวิ่งวิ่ง
อืม
มักไม่มักแรงนะพี่น้องเนาะ
อ่า
ชัดเจนนี่นะพี่น้องตัวหนังสือใหญ่อยู่
ลองมือกัน หาไปใส่หลักมัน
ครับผม
หนึ่งกับสอง อืม มีเท่านี้
ค่ะ อันนี้เฮาออกมาจากเลขสี่ทิศเนาะปูเนาะ
เออ
ค่ะเลข
กับทางเลขนี่ละทางเลขคำนวณกับนี่ละ
ค่ะ ค่ะ เลขคำนวณกับเลขสี่ชุด
อืม
เลขสี่ทิศค่ะ
มันชนกัน ก็ชนกันอยู่นี่
ค่ะ
นี่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
นี่เห็นบ่ล่ะ
อืม
นี่เด้นี่นี่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าก็เอา
อ
<laughs> กันว่ามันบือกดู
ม
ครับ
อืม
อ่าซ้ำ โตห้าสามหนึ่งก็สิบ่อันตรายคืองวดก่อนบ่ฮือปู
จ้าแล้ว
ห้าสามเนาะ
อืมลงไว้เขาเบิ่งกันแล้วเอฟซีใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็
ถ้าเจ้าเห็นนี่หรอก
แล้วก็สี่สองเก้าค่ะ พี่น้องค่ะ อันตำแหน่งที่มันเคยมาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
อืม
ตำแหน่งที่เคยมา ของงวดที่แล้วก็สิเป็น สี่สองเก้า วิ่ง หนึ่งกับสองเนาะค่ะระหว่างหนึ่งกับสองตัวใดมาแห้งก็กันค่ะปู่คะ
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งมาแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
หนึ่งมาแห้งปูก็เลยจับเป็นหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสองเก้า
อืม นี่ละ
ค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะสามคู่นี้เน้นนักจะคู่นะปูมีมีตัวใดมักพิเศษบ่ค่ะปูค่ะ
สามตัวนี่บ่
ค่ะสามคู่นี่
ก็
ชอบส่วนตัวปู
ชอบส่วนตัว
ครับผม
ก็เอาสิบเจ็ดสองเก้า
อืม
นี่ละ
สิบเจ็ดสองเก้าโอ
อื้ มสิบเจ็ดกับสองเก้าเนาะค่ะ ค่ะ
อืม
สิบเจ็ดสองเก้า
อืมเขาก็เบิ่งอันอันเก่ามันก็ได้มันเขาเขาช่องใดกับใดนี่ที่มันเคยเขามาเก่ามันน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืมเอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะปูเนาะ
อ่าอ่าเทียบเคียงเบิ่งอ่า อ่าเทียบเคียงดู อืมนี่ละมันก็ว่าก็ไกลกันดอก
ค่ะ
เอาก็เทียบเคียงเบิ่งกับมันเก่ามัน
ค่ะ
อันเก่ากับเขาอยู่แต่เขาจับผิด
ค่ะ
จับผิดจับผิด
ค่ะ
เอาเปิดอืม
ค่ะอืม ค่ะ
นี่เน้น
ค่ะเน้นเอาให้ปูเน้นให้
อ่าอ่าเน้นนี่ละใช่ละสองเขาดิ
อืม
น้ำพ่อใหญ่อยู่
สองน้ำ อืมเพิ่นเขียนก่อน
พ่อใหญ่แล้วไปพ่อใหญ่
อืม
เออ
ค่ะให้ปูเน้นให้ค่ะพี่น้องค่ะ
อ่าเน้นดูเนาะไอ้ลูกหลานเขาเบิ่งกะจี
เพื่อผู้อยาก ค่ะผู้อยากหยิบจับลอตเตอรี่เนาะปูเนาะ
อ่าเออหยิบจับลอตเตอรี่ก็มักสองก็เอานี่
ค่ะ
มักหนึ่งก็เอานี่นะมันบ่หลายตัวหรอกสามตัวนึง
ค่ะ ค่ะนี่ละปูคน
อืม อืมนั่นละ
พี่น้องคนมักเอาเน้นๆแข็งๆนี่ละ
เออนั่นละ อ่ากันมักสามก็ก็มันใกล้ๆกัน
ค่ะ อืม
ตัวผู้จับใส่ตัวนี้
ค่ะ
อ่าตัวนี้มาตัวนี้
ค่ะมันมาข้องเก่าด้วยเนาะปูเนาะ
เออมาข้องเก่าซุ่มเลขซุ่มเก่าเขาอันอันอันมา มันออกมาเมดบันแต่ว่าที่บอกแปลไม่ว่าสินี่บัน
ค่ะ
เพราะท่านได้สรุปได้
อืม
ฟังหาเสียงมันก่อน
ค่ะ
ตัวนี้กระดังนี้ได้บางหันว่าล่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นู่นนี่
ค่ะ
นู่นนี่ ตัวนี้ก็ออกมาแล้ว
ค่ะ
เนาะ
อืมปู
ตัวนี้ก็ออกมาแล้ว
ค่ะ
มันจั่วนี่
ฮะอ่าปูมาปูมาคู่สุดท้ายนี่บ่ค่ะ
มันบ่แน่แล้วเนาะเอากันไว้ให้เอฟซีเขาซะ
ค่ะ ค่ะโอ้
ห้าห้านี่เนาะห้าผู้มักเลขเบิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะเอาเจ็ดคือบอกมานำ
สามตัวบ่
ค่ะ
เจ็ดห้าห้าตัวกัน
แม่นปูอืม
กันว่าเลยปูเอ
อืม
ตัวกัน
อสุดยอดเลยปู
อันละตัวนี้ละมันตัวเต็งวันนี้
ตัวกัน ระวัง
<laughs> ระวังนะปู
ระวัง
ค่ะ
เออนั่น
อืม
เอฟซีเขาเข้าใจ
ค่ะ
เนี่ยระวังตัวกัน
ค่ะ
ชัดเจนเลย
อ่าระวังตัวกันนะคะพี่น้องเด้อได้ทั้งสามตัวสองตัวค่ะพี่น้อง
อืม อืม
ค่ะตัว
ลองเบิ้ง
ค่ะ
อืม
เจ็ดห้าห้าค่ะพี่น้องตัวละ
เอา ถูกเวลา
เจ็ดห้าห้าเนาะ
ค่ะ
โอ้
อืมผู้มักอยู่ดิ
ระวังแต่ว่าระวังให้สามตัวเนาะ
ค่ะ
ผู้มักอยู่
ค่ะ
ไม่พ่อนเนาะ
ห้าห้าห้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
มันออกหกเจ็ดแล้วมันสิมาหาหาบ่จักแล้ว
ค่ะอืมกับบ่แน่นอนเนาะปูเนาะของบ่มีห่างเนาะปู
เนาะ มันใกล้เคียงกันอืมอืม อืมมันออกมาอยู่เนาะ
ค่ะของบ่มีห่างมันหมุนไปได้ทั่ว
คนหนึ่งถือเบิ่นบ่สู้นี่บ่มีเนาะ
ค่ะ
เบิ่นนี่บ่เบิ่นนี่
มีแต่เบิ่นสี่ห้าห้าปู
โอ้นี่ดิเบิ่นคือกันตัวนี้มันบ่ทันมาแม่
ค่ะ
อืม
โตเหลือเบิ่นนะคะในมาปู
อืม
ค่ะ
มันบ่ออกใต้ตัวนี้ตัวนี้
อืมค่ะ
ว่างันมันว่า
แม่น
นั่น
มาถึงหกเจ็ดมีอยู่สองตำแหน่งปูหกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด
อืม ตัวนี้ก็มีอีกนี่เนาะ
ค่ะแม่น
โอ้มันสลับกันอยู่นี่โอ้สังเกตเบิ่งได้นี่
ค่ะมันสลับอยู่
เอฟ ซี ก็เบิ่ง
ค่ะ
กันตัวใดมันใกล้เคียงกันอยู่นี่
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
สามก็มาดูมาหลายตัวอยู่ในเนาะสามเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมมาหลายอยู่นี่
ค่ะ ค่ะปูขาวันนี้ก็สิได้
อ้าว เออเออเออ
ขอบคุณปูหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะ
อ้าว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 เจริญพรอ่า เอฟซี เออ
ค่ะ
อ่าครับ
เรื่องผ้าเอาน้ำถวายปูน้ำค่ะ
โอ้งามครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เขาให้โชคให้มัน
ค่ะนำมาถวายปูน้ำค่ะ
โชคโชคหมานหมา